สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องซุผู้ซุคนนะคะ ลูกอ๊อดฟาร์มกบค่ะ มื้อนี้นะคะ ลูกอ๊อดกับพาพี่น้องนะคะ มาเบิ่งกบ ที่ กำลังสิจะผสมพันธุ์กันเนาะนะคะ พี่น้อง จริงๆแล้วก็ผสมพันธุ์กันแล้วล่ะนะคะ แต่ว่ากำลังวางไข่นะคะ เพราะว่ากบนี่สิวางไข่ช่วงเช้านะคะ ประมาณ ตั้งแต่ตีห้านะคะ พี่น้อง ฮอดประมาณสามโมงเช้านี่ล่ะนะคะ แล้วหลังจากนั้นกบก็จั่งสิเซาไข่นะคะ พี่น้อง แต่ก็สิมีบางตัวที่มันหลุดออกมาแหน่นะคะ หลังจากนี้แล้วนะคะ เราก็ สิเอานำไข่ออกมาจาก บ่อผสมพันธุ์นะคะ โดยที่การนำเอาไข่เหล่านั้นไปล้างทำความสะอาดก่อนพี่น้อง นะคะ เราเอาไข่ไปล้างทำความสะอาดเนี่ย จุดประสงค์ก็คือว่าเพื่อจะเพิ่มอัตราการแตกโตนะคะ เพราะว่าไข่เนี่ยมัน มันเหมือนเป็นการนวดไข่ไปในตัวนะคะ แล้วก็เอาเมือกนะคะที่มันเกาะ เกาะไข่อยู่เนี่ยออกไปนำส่วนหนึ่งนะคะ นั่นคือการล้างไข่ของลูกอ๊อดฟาร์มกบเองนะคะ เพื่อเพิ่มอัตราการแตกโต แตกให้มันเป็นลูกอ๊อดเนี่ย ได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พู้นเดะพี่น้อง พี่น้องเกษตรกรท่านใดนะคะที่เบิ่งคลิปนี้นะคะ ลองเอาไปนำใช้เบิ่งนะคะ ลองเอาวิธีที่ลูกอ๊อดมาเว้าสู่พี่สู่น้องเราได้ฟังเนี่ยไปใช้เบิ่งนะคะ สำหรับการล้างไข่กบเนาะ เพราะว่ามันจะเพิ่มอัตราการแตกตัวนี้ได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะพี่น้อง ถ้าเราบ่ล้างไข่เนี่ย ปกติถ้าเราบ่ล้างไข่เนี่ย เราเอาไข่ลงไปหว่านใส่บ่อเลย ว่าสิเป็นบ่อหยังก็ช่างนะคะ มันก็สิบ่ค่อยแตกตัวเนื่องจากว่าเมือกเหล่านั้นน่ะ มันจะไปเฮ็ดให้ไข่กบน่ะเกาะกันนะคะ แล้วก็เพิ่มน้ำหนักลงไป และเฮ็ดให้ไอ้อาจจะเป็นไข่เน่าก็ได้นะคะ แล้วก็อาจจะไข่บ่ฟักตัว นะคะ ซึ่งจากว่ามัน มันหนักเนาะ แล้วมันก็กดลงไปใต้พื้น นะคะ ใต้พื้นบ่อ บ่สามารถที่จะแดดนะ บ่สามารถที่จะส่องถึงในอุณหภูมิที่จะสามารถเฮ็ดให้ไข่กบเหล่านั้นน่ะมันแตกตัวไปได้นะคะพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วการล้างไข่กบเนี่ยถือว่าสำคัญ นะคะ สำคัญมากๆเลยสำหรับขั้นตอนนี้นะคะ อันนี้ก็มาเว้าให้พี่ให้น้องเราได้ฟังแล้วก็จากประสบการณ์จริงที่ลูกอ๊อดได้เฮ็ดแล้วก็ปฏิบัติมาในช่วง ระยะเวลาพร้อมกันกับการเลี้ยงกบนี่ล่ะนะคะพี่น้อง เพราะว่าถ้าสังเกตเนาะ สังเกตโดยการเลี้ยงของเจ้าของเนี่ย ปกติแล้วถ้า ถ้าเป็นแต่ก่อนน่ะ คือเอาไข่ออก พอไข่ได้หลายปานใดนะคะพี่น้อง ก็คือเอาไข่หมู่นี่ล่ะ ไปหว่านเลยนะคะ เฮ็ดให้ไข่เหล่าเนี้ยมันเน่า นะคะ มันเน่าแล้วมันก็บ่ฟักพร้อม แล้วก็เฮ็ดให้น้ำมันเสียเร็ว บัดทีนี้ก็เลยมาคิดใหม่นะคะ แล้วก็ไปเบิ่งในช่อง YouTube นั่นล่ะพี่น้องของผู้อื่นที่ว่าเพิ่นเฮ็ด ก็เลยเอามาปฏิบัติเบิ่งเอามาลองเฮ็ดเบิ่ง ผลปรากฏว่าสามารถที่จะเพิ่มอัตราการแตกตัว การฟักตัวของจากไข่นี่เป็นลูกอ๊อดนี่ได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ พอใจหลายพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดปฏิบัติตั้งแต่พู้นมาเลย ทุกครั้งที่มีการผสมพันธุ์ ที่มีการกบที่มีการวางไข่ออกมาเนี่ย พอเวลาเราสิเอาไข่ออกจากบ่อผสมพันธุ์เนี่ย ลูกอ๊อดนี่สิเอาไปลงใส่กะละมังแช่น้ำไว้ก่อนคราวหนึ่งนะคะ หลังจากนั้น อ่า แม่เพิ่นก็สิล้างออกนะคะ แม่กับพ่อเพิ่นก็สิล้างออกนะคะ หลังจากนั้นเราก็จั่งสิ ทาวไข่นะคะเหล่านั้นใส่ตะแกรงเนาะ ตะแกรงแล้วก็เอาใส่ ถังหรือว่ากะละมังก็ได้ถ้าถ้ามันหลาย ถ้ามันบ่หลายเราก็เอาใส่ถังใส่คุนะคะพี่น้อง แล้วเราก็เอาไข่เหล่านั้นน่ะไปหว่านอีกทีหนึ่งนะคะ หว่านให้ บัดนี้ไข่เหล่านั้นในเมื่อมัน เมือกมันลดน้อยลง การกระจายตัวของไข่ ก็สิหลายขึ้น ก็คือมันสามารถกระจายไปได้ทั่วบ่อนะคะ สำหรับที่จะเอาไข่ไปลงในบ่อเพาะอนุบาล บ่อฟักนั่นล่ะนะคะพี่น้อง นี่ก็เป็นข้อดีนะคะสำหรับ การ ล้างไข่ที่ลูกอ๊อดมาแนะนำให้พี่น้องเกษตรกรหลายๆท่านได้ ฟังไว้หรือว่าเพิ่งจะเข้ามาเบิ่งนะคะ ก็ลองเอาไปนำใช้เบิ่งเนาะนะคะ ลูกอ๊อดก็ขอขอบคุณนะคะพี่น้องที่เข้ามารับชมนะคะ เข้ามาติดตาม นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ลูกอ๊อดฟาร์มกบมาโดยตลอดนะคะ สำหรับคลิปหน้านะคะ ลูกอ๊อดสิมาแนะนำ เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับ แบบใดนะคะก็ฝากพี่น้องติดตามและก็รับชมนำนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ